ช่องเสียตายสวัสดีครับ สวัสดีคนที่น่ารักนะครับ สวัสดีผู้ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปย้อนหลังกันดีกว่านะครับ เมื่อวานขออภัยที่ตามตารางเราต้องลงคลิปนะ ลงคลิปนะครับ แต่ไม่ได้ลงเลยเพราะว่าผมมา outing ข้างนอกกับบริษัทนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไว้ใน stream เลยก็คือวันอังคารพุธพฤหัสนะ เราเจอกันใน stream อีกทีวันศุกร์นะครับ อ่าวันนี้วันนี้นะครับมาทำคลิป รีวิวอีเวนต์กันดีกว่านะครับว่าอีเวนต์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อืม อีเวนต์นี้อีเวนต์นี้อ่าอีเวนต์นี้มีกิจกรรมการเล่นด้วย ไปดูก่อนนะครับว่ากิจกรรมการเล่นได้มาได้ยังไง อย่างแรกเลย กิจกรรมการเล่นเนี่ยต้องมารับของนะครับของภารกิจในการทำก่อน อ่ะคอมกระตุกหน่อยนะ ผมเอาเครื่องเก่ามานะครับ โน้ตบุ๊กเครื่องเก่ามา อ่ะเอากิจกรรมนะครับเอาไม่ต้องรับไม่ต้องรับเข้ามาถึงก็ทำได้เลยครับ login เล่น login เล่นสลับกันไปนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ของรางวัลมามาเป็นท้องฟ้ากับเมฆอ่ะท้องฟ้ากับเมฆแล้วก็เอาท้องฟ้ากับเมฆเนี่ย มาแลกกันกับกิจกรรมเนี่ยโบนัสวันฟ้าใสเนี่ย ถ้าเกิดเป็นท้องฟ้านะครับ ก็จะแลกหินเพชรถ้าเกิดเป็นก้อนเมฆก็จะแลกหินเพชรที่น้อยหน่อยนะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเอาหินเพชรก็สามารถมาแลกเป็นพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็เอาพระอาทิตย์เนี่ย มาแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้ได้ ซึ่ง อืมจี้ข้างล่างเนี่ย จี้ข้างล่างแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ จะได้ใช้จริงก็คือเนี่ย อุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกเนี่ยหมวกโล่เกราะลอยฟ้าหมวกระเบิดเนี่ยพวกนี้ได้ใช้นะครับแต่ข้างล่างเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ใช้ ก็ลองดูแล้วกันครับว่าอยากได้จี้หรืออยากได้เพชรถ้าเกิดแบบเป็นคนที่มี จี้อยู่แล้วผมว่าเพชรน่าจะคุ้มกว่านะก็คือเอาหินเพชรไปแปลนะ แล้วก็มาดูจี้ที่มาในครั้งนี้มั่งซึ่งจี้ครั้งเนี้ยไอ้จี้ใหม่เนี่ยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ว่าจี้เก่าเนี่ยโหเรียกได้ว่าผมน่าจะต้อง หมดเพชรอะนะครับเพราะว่า จี้มันของจำเป็นหมดเลยอะจี้ใหม่มาสองอันนะครับมาตาข่ายสีน้ำเงินกับตาข่ายสีแดงเดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรได้ จี้ในหลังเป็นหมวกราชาที่ถูกในประเทศนะครับ หมัดต่อยสาบในประเทศนะครับแปนก๊อปปี้ป้ายหยุดแล้วก็ปัดเชิญเพชรนะครับ ไอ้สี่อันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่อ่ะถ้าถามว่าอันไหนจำเป็นสุดนะผมมองว่าเอาเอาหมวกมาก่อนถ้าสมมติไม่มีหมวกนะหมวกเนได้ใช้นะครับยุคปัจจุบันไม่มีแปนเอาแปนมาก่อนแล้วค่อยมาดูว่าเป็นตัวโจมตีที่ต้องใช้หมัดไหมนะครับเอาหมัดมา สุดท้ายถ้าเกิดเป็นตัวละครที่แบบสายจัดงานหรือสายโอลิมปิกอ่ะปัดเชิญอันเนี้ย ซึ่ง มันป้องกันขังคุกได้แล้วก็ป้องกันเอฟเฟกต์ละลายได้ก็ดีนะครับอืมดีหมดเลยใช้เพชรดูดีๆนะครับว่าจะปิดที่ไหนบ้างเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวใช้จี้ไม่เหมือนกันถ้าคิดไม่ออกเอาจี้กลางๆมาก่อนอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูจี้ใหม่กันครับไอ้ตาข่ายน้ำเงินตาข่ายแดงอะไรนั่นน่ะ จี้จี้ใหม่นะจี้ใหม่เสียง เสียงไปหมดแล้วเช้านี้ จี้น้ำเงินกันบ้างนะครับตาข่ายน้ำเงินตาข่ายน้ำเงินบอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นล็อกเมืองคูณนะครับ ห หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายซึ่งก็สูงนะครับ เปอร์สูงมาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายตกเมืองได้ตังค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ข้ามไม่ยากครับ เพราะว่าความสามารถเป็นความสามารถรองหมดเลย ยกเว้น เอฟเฟกต์อันตราย แต่ว่าเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยเราก็จะมีจี้อื่นๆ support ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นหมวก หรือว่าเป็นออฟนะ ถ้าเราต้องเสียช่องจี้ไปช่องหนึ่งเพื่อเอาป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ล็อกมงคลได้ ผมว่ามัน น่าจะไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ส่วนตาข่ายสีแดงนะครับ ตาข่ายสีแดง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยกเลิกค่าผ่านทางนะครับ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเมล็ดพันธุ์ต้องสาป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นกับดักสปริง ชิ้นนี้ค่อนข้างจะดีกว่าชิ้นเมื่อกี้หน่อยสำหรับผมนะ เพราะว่า ความสามารถกับดักสปริงที่มันมาคู่กันกับยกเว้นค่าผ่านทางนั่นแหละ เป็นเหมือนเป็นจี้ยกเว้นค่าผ่านทางแบบเป็นเปอร์ที่ไม่ใช่แบบเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งอ่ะ เป็นไม่จำกัดครั้ง แล้วก็เป็นกับดักด้วยก็น่าสนใจแถมมาแถมมาพร้อมกันกับเมล็ดพันธุ์กุหลาบด้วยนะครับ แต่ว่า ชิ้นสีแดงเนี่ยถึงมันจะดีขึ้นมาหน่อย ก็เชียร์ในฐานะ ถ้าเกิดเพชรเหลือหรือว่ามีไอจี้ของใหม่ครบหมดแล้วนะครับ ค่อยมาทำชิ้นนี้นะ เพราะว่าชิ้นเลหลังอื่นๆน่าสนใจจริงๆนะ เชื่อว่ามันก็มีคนยังไม่มีเยอะอยู่แหละ ยิ่งผู้เล่นใหม่นะครับ ยิ่งไม่มีเลย เดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่ง ถ้ายังไม่มีอะไรเลยนะครับ เอาหมวกมาก่อน แล้วทีนี้มาดูว่าตัวละครเนี่ยใช้แปลนไหมนะ ถ้าตัวละครใช้แปลนก็มาเก็บแปลน เพราะแปลนนี้เป็นแปลนสามัญเลย เพราะมันเป็นได้ทั้งเป็นแปลนนะครับ เป็นก๊อปปี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกสิบ เป็นด่านตรวจ เรียกได้ว่าครบมาก พวกตัวละครอย่าง เอ่อ ชื่ออะไรอะ ตัว ฮุน อ่ะ ฮุนก็ได้ใช้นะครับ มีฮุนได้ใช้ มีเดท เดทก็ยังได้ใช้นะครับ เดทก็ยังได้ใช้ตรงกับยมทูตเลยนะ เดทใส่แปนใส่ก๊อปปี้ใส่ป้ายหยุดดีมากเลย แล้วก็หมัดในเทศหุ่นไลกาก็ดูตามสาย ถ้าเกิดเป็นสายพื้นที่ไฟอ่ะก็น่าเก็บครับ ยิ่งตัวตอนนี้ตัวตัวละครพื้นที่ไฟเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสุดสาครใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นเทพีอัคคีหรือเป็นหมิงหมิงนะครับ พวกนี้ใช้หมดเลย บัตรเชิญเพชรสีแดง อันนี้ก็อยู่ได้หลายตัว ถ้าเกิดเป็นตัวละครจากโอลิมปิกก็ทำ double combo ถ้าเกิดเป็นตัวละครแบบสายพื้นไฟก็น่าจะเป็นจี้ป้องกันแถมกลับมากับโจมตีเพิ่มโล่นะ สี่ชิ้นนะครับ ดีหมดทุกชิ้นนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปดู ของขายกันหน่อยนะครับ จะทำคลิปสุ่มได้ไหมเนี่ย แหลกขนาดนี้ คลิปสุ่มนะครับ คลิปสุ่มนะครับ มีพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิด เอ่อ อัดได้เนี่ย ก็จะอัดพรุ่งนี้นะครับ จะลงคลิปพรุ่งนี้หรือไม่ก็อาจจะ เย็นนี้เลย จะสุ่มมันทั้งหมดเลยนะครับ สามหมื่นเพชรเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากดูเย็นนี้เลยนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ให้ถึง สี่สิบ ไลค์เหมือนเดิมนะครับ ลงเลยเย็นนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็ตามคิวก็เดี๋ยวลงพรุ่งนี้นะครับ อืม ใครอยากดูเร็วก็ช่วยๆกันนะครับ ทุกคนช่วยเพิ่ม engagement ให้ช่องหน่อย ก็ลงเย็นนี้เลย ของขายนะครับก็มีออฟนะครับ ออฟเท่าไหร่ หกสิบเก้าบาท ออกเกาะ ขังกงกันวิบ ตัดการ์ด ขโมยการ์ด แสงนะครับ นี่แสง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ใช่นี้ป่ะ แสง Special Evo เนี่ย ที่มันจะมีของดีๆหน่อยที่เขาไปซื้อกันอะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แต่มันราคามันสูงมากเลยอะ แล้วออฟมันสุ่มไง ถ้าออฟมันไม่สุ่มแล้วแบบมี ยี่สิบ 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 อะไรเงี้ย ห้าอันก็ดีอยู่อะ แสงเกียรติยศรูปแบบเลือกท็อป มีตัดการ์ดขโมยบับเบิลกันวิกได้ก็อ๋ออันนั้นคืออันนั้น ส่วนแสง อีโว นี่แสง อีโว ครับ อื้อหือ หนึ่งจุดสองห้า มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ย มันก็แพงอะเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ พวกนี้ขาย ออฟจี้นะครับ ส่วนจี้ดาร์กนะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร ขายวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบมีการันตีอยู่ แล้วก็มี ผมน่าจะต้องซื้ออันเนี้ย เอ่อ จี้ดาร์กสามอันนะครับ วัตถุดิบดาร์กสามชิ้น กล่องสุ่มจี้กาชาปองอันนี้แล้วแต่นะครับ ตัดการ์ดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า หรืออะไรอะ ป้องกันขโมยมาร์เบิลอะ สามสิบไม่น่าไหวว่ะเพื่อน สามสิบ สามห้าไม่น่าไหวอะ อืม อ่ะ ไม่ดีกว่าครับ สติกเกอร์ก็อย่าลืมนะครับ สติกเกอร์ จะหมดเวลาแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ สติกเกอร์อีกเจ็ดวันนะ ปั๊มโค้ดก็เช่นกันนะครับ หมดวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหม เราจะรับลูกค้าแค่วันนี้นะครับ ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบห้า ไม่ได้รับลูกค้านะ ดังนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้ปั๊มโค้ดนะครับ สามารถใช้บริการเราได้นะ C' สไตล์ช็อปนะครับ ห้าสิบโค้ดหกสิบบาท ตอนนี้ใครใช้บริการก็ได้รางวัล lucky draw อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการได้ นี่ผมยังไม่ครบหรอเนี่ยนะครับ สองพันหนึ่งร้อย เพชร แล้วก็ได้สติกเกอร์แดงด้วย ใครยังไม่ใช้บริการรีบใช้นะครับ เพราะว่าถึงแค่วันที่ยี่สิบสี่นะ สองวันนะครับ คลิปนี้ ก่อน จากกันไปแล้วก็ไปเจอกันในคลิปสุ่มก็เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสัก สามพัน แล้วกันนะ เพราะว่าผมกำลังหาจี้อยู่เหมือนกัน จี้ต่อไปที่ผมจะหานะครับ ผมหามาแล้วอันนึง เพราะว่าคิดว่าคลิปสุ่มจะนานเกินไป ถ้าเกิด หาสี่จี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเหลือหาอีกสามจี้นะครับ มีแปน มีบัตรเชิญ แล้วก็มีหมวก ถ้าเกิดใครอยากดูเร็วเหมือนกัน เหมือนเดิมนะครับ สี่สิบไลค์เย็นนี้ลงคลิปเลยนะครับ ก็อีกอันนึงที่ผมจะหาน่าจะเป็น น่าจะเป็นใครดี น่าจะเป็น น่าจะเป็นแปนดีกว่าครับ อ่า อยากได้แปน เราลงมาก็หมวกสุดท้ายคือบัตรเชิญ เดี๋ยวเราสุ่มหา A บวกทิ้งเอาไว้หน่อย เพราะเดี๋ยวคลิปสุ่มมันนานเกินไป สุ่มสัก สามพัน ไหม แล้วยิ่งคอมเราตอนนี้นี่ ไม่ค่อยพร้อมด้วยนะ <laughs> คอมเครื่องเก่ากระตุกยับ อืม ดูดิ เออ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะกดเร็วๆแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวสุ่มไปสัก สามพันห้าร้อย แล้วกัน มันมีติ่งอยู่ห้าร้อยใช่ไหมล่ะ สุ่มไป สามพันห้าร้อย เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน โอ้ย มาว่ะ มาหนึ่ง มาหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ใช้เสียง เสียงดังก็ไม่ได้ด้วยนะ เพราะข้างๆห้องนี่เขาเช่า เขาเช่าห้องพัก ติดๆกันนะครับ รุ่นใหญ่เขาก็อยู่กัน ถัดจากผมไปเนี่ย เสียงดังมากๆก็น่าจะไม่โอเคเท่าไหร่อะ ถนอมเสียงแล้วกัน <laughs> ห้าร้อยแรกได้มาชิ้นหนึ่งครับ อุ้ย ผมก็อยากกดอย่างเงี้ย อยากสุ่มแบบ มี มีลุ้นบ้างอะ แต่มันกระตุกอะ ต้องเปิดเลยอะ อืม อื้อหื ม อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะอุ้ยมาแล้วว่ะพันแรกพันแรก อันนี้เป็นพันที่หนึ่งนะพันที่หนึ่งต่อจากห้าร้อยนะครับ พันห้าได้มาสองชิ้นถือว่าดวงดีอยู่นะครับอ้อพูดถึง ตัวเลขการปิดใครปิดจี้แล้วพิมพ์คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เอามาให้ดูแล้วตัวเลขที่เราเก็บกันมาว่าปิดจี้ dark เท่าไหร่นะครับ ปิดจี้ S บวกเท่าไหร่พิมพ์บอกกันได้นะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเราจะจัดการยังไงกับตัวเลขชุดนี้นะครับมันมีประโยชน์อะไรกับเรา ถ้าเกิดใครอยากให้ข้อมูลมันแน่นๆนะครับก็พิมพ์บอกจำนวนการปิดมา ได้เลยนะครับพิมพ์ฟรีนะไม่ไม่เสียตังค์นะครับจะได้ช่วยกันเก็บข้อมูลสักไตรมาสหนึ่งน่าจะเห็นตัวเลข ฐานข้อมูลเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวก่อนนะครับ อืมเริ่มเริ่มไม่ค่อยออกแล้ว อืม อืม พอห้าร้อยหลังนี่เกลือแล้ว โอ้โหยาว น่าจะประมาณสี่ร้อยแล้วที่แสงไม่มาเลย A บวกอ่ะ โอ้โห มาก็ไม่ใช่ด้วย ดูลูกอมดาวผมดิ ลูกอมดาวผม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบอะถ้ามันเก้าสิบเก้าได้มันคงเก้าสิบเก้าให้แล้วอะ <laughs> ลูกอมดาวก็ยังไม่มา เออเดี๋ยวลุ้นกันลุ้นกันว่าวันศุกร์นี้จะมาไหม โอ้โหมาว่ะไม่ใช่ลูกอมดาวแต่ A บวก พันห้า A บวกสามชิ้นโอเคอยู่สี่ปะล่ะไม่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 ใจดีขนาดนั้น โอ้ยกระตุกยับ โอ้เออคือ หมดแล้วครับพันหนึ่ง อ่ะหมดแล้วพันห้าไปต่อพันที่สองกันดีกว่าครับ ผมจะสุ่มแต่ห้าสิบนะแบบร้อยผมไม่ค่อยชอบสุ่ม แบบร้อย สุ่มแล้วมันไม่ค่อยได้ อือหือ ปึ๊บโอ้ย ไม่มาเลย ติ๊กตอกติ๊กตอก สีน้ำเงินแต่ A กับ A บวกเอ้ยแต่ A ออกง่ายอยู่ A บวกนี่ก็ตามเรื่องตามราวของมันอะ ปึ๊บโอเคเต็มแป๊บหนึ่ง นี่พยายามกดเร็วๆให้แล้วนะกลัวมันกระตุกแล้วมันจะนานนะครับ อือหือ โหยไม่ได้นะน้องพันที่สองต้องให้สักสองชิ้นไหม อืมไม่ได้นะอย่าล็อกนะ เพชรมีจำนวนจำกัดนะ เออมาหนึ่ง เดี๋ยวไม่ปิดนะครับสามชิ้นเดี๋ยวไม่พอ นี่คือสี่หมื่นสุดท้ายแล้วนะของ ไอ ดี นี้นะครับเพชรหมดแล้วคือหมดเลยนะต้องเก็บยาวๆแล้วทีนี้ ไม่พอแล้วนะ ปึ๊ แต่แต่ก็ไม่ไม่เสียดายนะ เพราะว่าแต่ละอีเวนท์ที่ทำไปนี่คือ คัดมาหมดแล้ว คัดมาหมดแล้วว่า อันนี้ต้องทำอันนี้ไม่ต้องทำนะครับ ไม่ได้ปิดเล่นปิดมั่วนะ อ่ะ น่าจะได้มาชิ้นเดียวหรือเปล่า ชิ้นเดียวชัวร์ครับ พันนี้ สองพันห้านะครับ สี่ชิ้น อ่ะ กดนี้ สองพันห้า สี่ชิ้น ก็โอเค อืม กระตุกไปแล้ว อ๋อ ไม่ใช่กระตุก มันยังไม่ถึงสิบ อ๋อ บ้าบอ อ่ะ งั้นไปต่อ พันที่สามนะครับ อ่ะ สุ่มทิ้งไว้สักสามพัน สามพันห้า เดี๋ยวค่อยมาต่อกันในคลิป สุ่มจริงจัง มันจะได้คลิปนั้นมันได้ไม่ยาวเกินไปครับ เดี๋ยวแม่งยาวเป็นครึ่งชั่วโมงเลย ปึ๊บ อืม สงสารเครื่องนี้เหมือนกันนะ มันเป็นเครื่องเก่าแล้ว เครื่องใหม่ให้ทีมงานไว้ใช้ก่อน ใช้ทำปกใช้ทำอะไรก่อน ผมเลยเอาเครื่องนี้มา จะแบก พี ซี มาอัดวิดีโอก็ไม่น่าจะใช้เรื่อง <laughs> เลยเอาเครื่องนี้มาจำใจ เออ อย่างน้อยก็ได้เห็นบรรยากาศนะ อืม เห็นบรรยากาศพวกที่ที่ท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อัดแต่เสียงกลัวแบบจำเจเกินไป ได้ยินแต่เสียงไม่ เขาเรียกนะ ไม่ได้ติดตามกันว่าเออหายไปไหนนะครับ วันนี้ผมก็เลยเออแบก พี ซี มาซะเลย เอ้ยไม่ใช่แบกโน้ตบุ๊กมาซะเลย โอ้ย สามพัน พันนี้เหมือนจะไม่มานะ มาปะวะ มาหน่อยไหมน้อง พี่มีจำกัดนะเว้ย เหลือสามร้อยสุดท้าย อืม หมูทอง ไม่ใช่หมูหยอง สองร้อยแล้วครับ สองร้อยห้าสิบสุดท้าย โอ้ สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆแล้ว ไม่เหลือแล้ว อืม เข้มจัด พันที่สามไม่มาว่ะ มาไหม โอ้ ไม่ใช่ ติดลบหนึ่งแล้ว โอ้ ติดลบหนึ่งครับ ติดลบหนึ่ง อ่ะ ดูกัน ผลประกอบการ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย ได้มาสี่ชิ้น จริงๆ น่าจะได้สักห้าเนาะ ชิ้นต่อไปที่หาใช้หกใช่ไหม ต้องใช้สิบสองนะครับ แต่ว่าจะหาแปนมาใช้กับเดทนะครับ จะเอาเดทลงลีก แล้วก็แปนมาใช้กันกับ คุณใหม่ เอาแปนมาใช้กันกับใครเดียบอสซัมได้ไหม เผื่อบอสซัมกระโดดทีแรกแล้วโจมตีเลย แล้วสไลด์ต่อ แล้วก็แท็กเกิลต่อ จะได้โจมตีสามครั้งนะ อืม ก็น่าจะดีนะครับ เอาแปนไปใส่บอสซัมดีกว่า อ่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็ อย่างที่บอกเอาไว้ บอกป่าวะ ไม่ได้บอก เดี๋ยวจะเปิดแพ็กการ์ด ตำนานให้ดูนะว่าได้อะไรนะครับ เพราะกล่องสุ่มรูนเนี่ย ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีรูนเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ กล่องสุ่มรูนนะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วอ่ะ ก็คงต้องอันนี้แหละ เพราะรูนน่าจะมีเยอะแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวบนๆไหมนะครับ ถ้าได้คาเมนนี่กรี๊ด ฮึบโอ้โหจูนี่อ่ะอันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะไม่ต้องตกใจไปนะครับเผื่อผู้เล่นใหม่ตกใจเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นได้พวกนี้เลยไอ้พวกเนี้ยแม่งได้ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หรอกมั้งเนี่ยได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้พวกสามสิบ ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือพวกนี้ครับอืมเพราะฉะนั้นที่ผมบอกให้ไปเปิดกล่องสุ่ม rune เพราะอย่างน้อย rune อ่ะมันไม่เปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนไปตามเวลาครับมันยังใช้กับตัวนู้นตัวนี้วนไปได้แต่ตัวละครเวลา meta เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนนะเลยอยากให้เก็บ rune ไว้ดีกว่านะครับถ้าได้ rune เจ๋งๆมาเช่นแบบ rune กันต่อย rune กันย้าย rune กันเรียกเนี่ย rune กัน ป้ายสีเนี่ยเออมันก็ดีนะครับมันก็ดีหมดเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปสุ่มนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใน stream นะครับวันศุกร์ไปแล้วครับบ๊ายบาย